ตอนนี้นะครับ มีประเด็นร้อนเกี่ยวกับการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะหาตัวแทนของเฟรงกี้เดยองหรือตำแหน่ง Holding Midfield นะครับ แล้วก็ทางด้านบอร์ดบริหารเนี่ยมองไปถึงการคว้าตัวของอาเดรียน ราบิโอนะครับ ซึ่งหลายๆคนมองว่าราบิโอเป็นดีลที่ ไม่เหมาะสมกับแมนยูสักเท่าไหร่นะครับ เหมือนเป็นการซื้อแบบ panic buy ที่แบบกูไม่รู้จะเอาใครแล้ว กูก็ต้องไปเอาราบิโอ ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องยากนะครับที่จะตอบได้ว่าราบิโอจะเหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆหรือเปล่า จะมาแก้ปัญหาตรงนี้หรือเปล่านะครับ โดย สัญญาของราบิโอเนี่ย เหลือเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นกับยูเวนตุสนะครับ หากจะไปคว้าตัวเนี่ยค่าตัวก็จะอยู่ราวๆประมาณ สิบห้า ล้านยูโรนะครับ แต่ว่าค่าเหนื่อยของราบิโอเนี่ยคือ เก้า ล้านยูโรต่อปีเลยทีเดียวนะครับ หากตีเป็นเงินปอนด์นะครับก็จะอยู่ราวๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง สำหรับการคว้าตัวมิดฟิลด์แบบที่เราไม่ได้อยากได้เนี่ย ถือว่าเป็น ราคาที่ค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะครับ จากการที่ผมไปหาข้อมูลไป ฟังจากหลายๆคนนะครับ อย่างพี่สเตฟานนะครับ ที่มีการพูดถึงราบิโอแล้วว่าการเล่นของเขาเป็นยังไงนะครับ โดยราบิโอเนี่ยเป็น มิดฟิลด์ที่ ถนัดการเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางมากกว่าหรือ ซี เอ็ม นะครับ Center Midfield แต่ว่าถามว่าเล่นในตำแหน่ง Holding Midfield ได้ไหม ก็เล่นได้ แต่ว่า มันไม่สุด ไม่เหมือนแฟรงกี้เดยองที่ เกิดมาเพื่อ Holding Midfield โดยเฉพาะเลย ส่วนสำหรับราบิโอเนี่ยมันเหมาะกับการที่เขาจะต้องมีองค์ประกอบที่ดีอีกคนนึงด้วย ซึ่งจะเอา ราบิโอมาเป็นตัวหลักในการยืนตำแหน่ง Holding Midfield เลยไม่ได้ หากองค์ประกอบอื่นไม่ดีก็คือ Center Midfield อีกคน ซึ่งจะเอาราบิโอไปเล่นกับเฟส ราบิโอไปเล่นกับแม็กโทมิเน ก็ไม่ต่างกัน อย่างที่พี่ฟานบอกก็คือการที่ เอาราบิโอมาเนี่ย มันคือแม็กทอมในร่างของยูเวนตุสเลย แค่เป็นบุคคลใหม่หน้าตาใหม่ขึ้นมาอีกคนนึง หากเทียบ คลาสกันแล้วหรือความสามารถกันแล้วเนี่ยราบิโออาจจะดีกว่าแม็กทอม ก็ได้ ส่วนการที่จะมาตอบโจทย์ไหมมันก็ไม่มีใครตอบได้ อย่างคูลูเซฟกี้ จำได้ว่าพี่ฟานอ่ะเคยเคยด่ามาว่าไอ้คูลูเซฟกี้เนี่ยแม่ง ช้ามากสเปอร์แม่งซื้อมา แบบ ไม่เก่งอ่ะแต่ว่าพอมาอยู่ในมือคอนเต้ หรือมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอ่ะ คูลูเซฟกี้มันเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งราบิโอจะทำแบบนั้นได้หรือเปล่ามันก็เป็นเรื่องที่ตอบไม่ได้ แล้วในฤดูกาลก่อนเนี่ยเขาได้บอกว่า ไอ้ราบิโอเนี่ยแม่งโดนด่าแทบทุกนัดจากแฟนยูเว่เลย ซึ่งหากแมนยูจะหาตำแหน่ง Holding Midfield ที่จะมาตอบโจทย์ แผนของเทนฮากจริงๆเนี่ยคำตอบเดียวเลยก็คือแฟรงกี้เดยองถามว่ามันมีคนอื่นที่ดี ลองลองอยากแฟรงกี้เดยองไหมก็ก็มีแต่ มันก็ไม่ควรที่จะไปเอาราบิโอมา เราก็ไม่รู้ว่าบอร์ดบริหารหรือเอริกเทนฮากทำไมถึงต้องไปเอาราบิโอ ทำไม ในมุมมองผมนะรูเบนเนเวสก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ผมชอบนะ ผมเคยดูนัดที่เจอกับ ลิเวอร์พูลนัดสุดท้ายของฤดูกาลก่อน รูเบนเนเวสเนี่ยเป็นนักเตะที่ ลงมาล้วงบอลมีความขยันในพื้นที่ แผงหน้าแผงกองหลังเนี่ยทำได้ดีมากๆ แล้วก็ตัวนักเตะเนี่ยมันมีความนิ่งอยู่แล้ว ก็เลยงงว่าทำไมบอร์ดบริหารถึงไม่ ไปทุ่มกับรูเบนเนเวส อาจจะไม่ต้องทุ่มแบบเป็นจำนวนเงินมากเท่ากับแฟรงกี้เดยอง แต่ มันก็ดีกว่าไหมที่ จะเป็นตัวเลือกแรกก่อน ราบิโอ แล้วถามว่าทำไมแมนยูถึงควรคว้าแฟรงกี้เดยอง พี่ฟานพูดได้แบบเห็นภาพเลยก็คือ ยกตัวอย่างเคสของนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกล่าสุดที่เรอัลมาดริดเจอกับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่น่ากลัวมากในการ press กับเรอัลมาดริด แต่เรอัลมาดริด มีนักเตะที่สำคัญก็คือโมดริช โทนี่โครส คาเซมิโร่ ซึ่งพี่ฟานยกตัวอย่างให้เห็นภาพ หากเอาโทนี่โครสกับ คาเซมิโร่ออก แล้วในแผงสามแผงกองกลางเนี่ยของเรอัลมาดริดมีโมดริช เฟร็ด แม็กทอม คิดว่าจะสู้กับ ลิเวอร์พูลได้ไหม ทุกคนไม่ตอบเป็นเสียงก็คงต้องตอบแบบเป็นเสียงเดียวกันแหละว่า ไม่มีทางที่จะสู้ได้แน่ถ้ามีมิดฟิลด์สามตัวนี้อยู่ในทีม นั่นมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแมนยูถึงคว้าแฟรงกี้เดยอง เพราะว่าแมนยูเนี่ยควรมีนักเตะ ที่แบบมี vision มีความนิ่ง มีทักษะเฉพาะตัวกันเอาตัวรอด คือแฟรงกี้เดยองเนี่ยเป็นนักเตะที่มีครบเลย นั่นแหละคือเหตุผล ส่วนราบิโอเนี่ยมันเป็นนักเตะอย่างที่บอกในตอนแรกว่ามันคือมิดฟิลด์ตำแหน่ง อ่ามิดฟิลด์ตัวกลาง แล้วฟอร์มการเล่นเนี่ยมันก็ บางนัดก็ดีก็ดีเลยเหี้ยก็เหี้ยไปเลย ซึ่ง มันก็เลยเป็นคำถามว่า ซื้อทำไมราบิโอ แต่แฟนๆแมนยูก็คงต้องยอมรับความจริงแหละครับว่าสถานะตอนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการที่จะดึงดูดซูเปอร์สตาร์หรือนักเตะดังๆเข้าสู่ทีมอ่ะมันค่อนข้างยากเพราะว่าด้วยไม่สามารถการันตีการไปพื้นที่แชมเปี้ยนลีกได้โอกาสในฤดูกาลลุ้นแชมป์ มันก็ด้อยกว่าทีมอื่นๆอย่างเชลซีแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลหรือ แม้แต่สเปอร์ที่ ดูแล้วมีอนาคตมากกว่า หากเรามองเป็นแบบนักเตะคนหนึ่งอ่ะเราจะไปย้ายสักทีมหนึ่งในหกทีมเนี้ย แมนยูแม่งอาจจะไม่ใช่ทีมแรกๆเลยก็ได้ที่เราอาจจะเลือก ต่อให้เราจะแบบชอบหรือไม่ชอบแค่ไหนอะนอกจากนักเตะที่แม่งคลั่งแม่งรักจริงๆอะที่จะมาแมนยูอะ แล้วดูข่าวล่าสุดเบนจามินเซสโก โรบิโนไอโรมาโน่แม่งก็ here we go ไปแล้ว กับอาร์แบไลซิกทีมเครือญาติ เรดบูลซาบวกกับ อาร์แบไลซิกแม่งคือเครือเดียวกัน ก็คงจะเป็นการตามรอยเออร์ลิงฮาแลนด์แหละที่การย้ายมาจากซาบวกไปอยู่ดอร์ทมุนด์ก่อน เซสโก้ก็เป็น แบบนั้นเหมือนกันก็คือ ย้ายไปอยู่กับอาร์แบไลซิกก่อนเพื่อ อ่าสั่งสมประสบการณ์เก็บเลเวลแต่ว่ามันก็จะเป็นการย้ายทีมในฤดูกาลหน้านั่นก็หมายความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะหมดสิทธิ์คว้าตัวเบนจามินเซสโก้แน่นอนแล้ว ก็หาตัวเลือกอื่นได้เลยเพราะว่าได้ข่าวว่าไอ้ไลซิกเนี่ยเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบแปด เลยซึ่งก็ ห้า ปีเลยทีเดียว ห้าหก ปีเลย ต้องรอดูกันครับว่าแมนยูจะ หามิดฟิลด์ตัว holding ว่าจะได้ใครเข้ามาสู่ทีม อาจจะไม่ใช่ราบิโอก็ได้หรืออาจจะเป็นราบิโอก็ได้ก็ต้องรอลุ้นกันแต่โอกาสที่จะเป็นราบิโอค่อนข้างสูงก็ อาจจะต้องทนกับความต่ำตมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคมืดกันต่อไปหาก องค์ประกอบมีเพียงเท่านี้ ก็ ทำใจรอได้เลยครับสำหรับแฟนๆแมนยู